อุ้ยอุ้ย อุ้ยเอ้าไม่กัดกลางกัดกลางน้ำไอ้หลาป่ะ
ละละ โอ้เร็วโอ้
เตรียมมาแล้วเป็ดตัวแรก
ไง
กระชากนั่นไง ว่าแล้ว
เยอะไปเนี่ย
โอ้จะเป็นใหญ่ตรงนั้นนะ
เออพอแล้ว
หืมติดกล้อง
เลือดออกป่ะน่ะ
เลือดไม่เลือดมึงอะเอาไหม เลือดที่มือเนี่ย
ปลาเล็กแล้วจ้า
เลือดมันเป็นริ้ว
เออนี่ก็มันเกือบ
เฮ้ย
มัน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 ตายแล้วไง แต่ลอง
เอาปลาหาปะเนี่ย
ไม่ต้อง มันเดสมอลเล่แล้ว เอาไม่ถ่ายเหรอ
เราใช่ไหม
เฮ้ยถึงโดนเลย
โดดลงไปเลย เห็นไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อนึกว่าปลาดึงด้วย
เฮ้ยเรื่องนี้หอยกอง
บอกว่าแกงยาย กู้ภัยเขาหมด
ไปแล้ว
นะไปแล้วเดินแล้ว
นี่ก็
แม่งโดดลงไปเลย
เออ
เด็กหวาน
ไหลเร็วครับไหลเร็ว
ไหนดู
อะไรอะตืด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  สายแดง เออสั่นตืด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  อ่านไงไอ้โซ
โอ้
โซกัดกัดมิสไง
ทำอะไรเราไม่ได้หรอก
อืม ถ่ายไปให้เมียดูนะมั้ย
อย่าเลย
สุดนะสุดจริง
มันจะซ้ำเติม
อืม เมียมึงรู้ว่าพอมึงออกมาแล้วมึงกลัวไง รู้ รู้มันตอบเร็วจังวะ
ตรงนั้นมันยังบอกเลย
อุ้ยเอ้าไม่
โดนแล้ว
กัดกลางกัดกลางน้ำไอ้หลาป่ะ
ละละ
โอ้เร็วโอ้
กำลังปั่นเก็บเลย
ปิดเบรกนี้ได้ฮะ
ใหญ่
ไอ้ละแน่
ลาบูบู
เอาครับ
อุ้ยขาด
อ้าว
อะไรอ่ะ
แปลว่าอม
ขาดขาด
โลแน่นอน
โอ้แต่เรา
อะไรวะ
คันบูโรแน่นอน
ใช่ขาดปึ๊กอะน่าจะฟูโรครับ
ว้าวุ่นแน่นอน เพราะมันตื้อแล้วเว้ยมันมีจังหวะตื้อแล้วนะ
ไม่ไม่ใช่ฟูโรอ่ะ
พี อีเลย
พีอี
ขาดอะไรอ่ะ ขาดพี อีเลย
พีระเบิด
ไม่น่าไปปรับเบรกเพิ่มเลย นิดนึง
เริ่มเกี่ยวแล้วมันขาดอ่ะ คนจะขาดมันก็ขาดถ้าสารจริงๆมันอาจจะมีรอย
โอ้ อะไรครับเนี่ย กัดจะหล่อซะหน่อย ลอกเสียงลอกเสียงหวานมาก
ครับตัวแล้วครับหัวเรือแล้ว
อะไรเอ่ย ดิ้นดิ้นสันสัน มันจะมีไซส์ไอเปียป่ะ เหลือสาก โคตรเหมือนเลยนั่นไง
ใช่ ใช่ไหม
โอ้ยสันสันวิ่งวิ่ง เฮ้ย
แม่งยืนลงมันอ้วนตึบเลยอะ
โอ้กลมบล็อก เข้าปากอันนึงเกี่ยวตาอันนึงโชคดีไป
แน่ๆ
เล็ก หนึ่งหนึ่งขมิ้น หรือเปล่า ว้าแดงจริงด้วย
ไปดูว่า โอ้รอบหน้าคุณมาก่อนจะงานเก่งนะ
เดี๋ยวมันดีขนาดนี้กูแม่ง
เฮ้ย หลุดด้วย เอ้าซ้ำอ่ะอันนี้ซ้ำกลางน้ำ นี่ซ้ำกลางน้ำ เออสั่นๆ ไม่ได้สากเลย ดูดิ สั่นๆเหมือนสากเลย
ตอนนี้ว่า
อืมอืมสะบัดหัวแล้ว
จะไม่ใช่ก็ได้
เหลือช่อนก็ไม่ใช่นะดูดูมันสั่น
เรื่องสะบัดปากขึ้นมา
เออ
ไม่ละ
อืมใช่ใช่สร้างวืดแล้วก็หยุดวืดแล้วก็หยุด
ไม่ละ
อืม
เอ้ยมันกินสีนี้จริงนะไอตัวที่ขาดสีแรกอะ
สีอะไร
เขียวเออเขียวท้องส้ม ผมเพิ่งเปลี่ยนไม้แรกเองเนี่ย ที่แรกใช้สีเงาตั้งนาน เกี่ยวไหม
ที่ต้องมีนะ เดี๋ยวส้ม
อ้าว เขาลวกของเราไปแล้วมั้งเนี่ย
ฮะ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เฮ้ยทำไมมันสั่นอย่างนี้เหรอ
มันก็ใช่แล้วอ่ะ
ทิ้งตัว โอ้ยดูมันสั่น
นี่ซาก
อืมไปแล้วเลย
ติดด้วยกันเหรอ
ตัวของเราไปแล้ว
<laughs>
จะติดผมมั้น่ะ
เฮ้ย อยู่ไหนทีนี้ <laughs>
นั่น ไปก่อนนะ
เฮ้ยหลุดแล้วออกมาติดตรงปมเลย
โอ้ยไอ้จิน
ใช่ไหม ไม่ใช่อันนั้นของพี่เปล่า
เฮ้ยไอ้ละเว้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้ละไอ้ละไอ้ละ เฮ้ยไอ้นี่
มงอ่ะ
หูแพหูแพ
ไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้มงไอ้
มง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ตักตักปลาก่อนปลาขึ้นก่อนปลาขึ้นก่อน
โอ้ยมงว่ะ
โอ้ยเนี่ยเพราะว่ามันกัดแล้วมันซ้ำเนี่ยเป็นความสูง
อ๋อ
เออเดี๋ยวลองเคาะดูเคาะเคาะดู
ใช้สวยด้วย
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
โกมงมาโก <laughs> ลอยลอย
ขอเลยขอลอยเลย
พอมีปลาแม่งขอเดี๋ยวดูพอไม่มีปลานะ
นอนเหมือนเดิม
นอนเหงา
โดนมงครับกระมงครับผมเรื่อง
โอ้โดนมัน
เขียวทองส้ม
โตทั้งวันวันนี้
นะโดนกระมงกระมงแล้วมงตาแดงอ่ะ
อื้อหือเออตาแดง
ยี่สิบกรัมโอเค
อืมครับ
นี่ครับมงตาแดง ร้องด้วยเป็นไง
โอ้ปลาเรียกมึงอะ
เออ
โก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 ไม่เห็นนะ
<laughs>
โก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 
นี่ครับ วันนี้เราเอารอกตัวใหม่สายตัวใหม่ไปใช้เลยนะครับก็จะเป็น Hemingway นะครับรอก Hemingway Caster นะครับอันนี้เบอร์พันเอง นะครับใส่สาย ตัวนี้ Infinity นะครับ Sunline อันนี้ก็ ศูนย์จุดแปด สองร้อยเมตรนะทุกคน นะเบอร์พันใส่ได้สองร้อยเมตรยังหลวมๆไม่เต็ม spool ด้วย สวยงามเลย กัดแล้วก็ ไมโครจิ๊ก NC ยี่สิบกรัม ไหลเรือไหลเร็วนะครับ ฟลูโรคาร์บอนก็สิบแปดปอนด์ครับสไลด์ซิกลอน เอฟ ซี นะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันตอมมันก็มาแดก
แต่มันแต่มันแต่มันกินมันละ
หืม อ๋ออยู่ ปลาเล็ก <laughs> ชัว โอ้โหดูตัว โอ้โห
โอ้แล้วผมว่า แดงใหญ่
ไอ้นั่นแหละข้างทางแน่เลยกัดอย่างนี้
ปลาแดงปลาแดงใหญ่
<laughs> ใช่เหรอ
อืม
โอ้ยเหินไปนู่น <laughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ดูช่อน
ไอ้โอ้ยลุย
ช่อน
หลายตัวด้วย
ไม่มีช่อนนะ
โอ้เอ้าขาด
เหี้ยแล้ว
โอ้โห
ปลามันน้ำไงก็ ได้
หนึ่งขมิ้น ปลาทรายเหรอ
รถ
ไม่หลุด นกกระลิง โอ้ <laughs> ไม่ถูกทุกอย่าง
โอ้ ก็ลิงเลยอ่ะ ไม่ตกง่ายอะลูก
วิวิ เอา
กินลองไว้ต่างๆเนี่ย
โอ้ยกิน กิน
อ่า ชิคเก้นซี สีธงชาติยี่สิบกรัม
โอ้ยโต๊ะ นั่น
หยิบลงเชื่อม
เอ้ยเปียเหรอ
อะไร
ไม่รู้อะยังไม่เห็นเลยอะ <laughs> ไม่กล้าอัดแรง
ขึ้นมายัง
ไม่รู้เบรกรอบ
ตามไป
หมุนไหม
หืม
หมุนไหม
ไม่หมุนนะ หมุนอยู่ หมุนแล้วนะ
เฮ้ยถ่ายแล้ว
ใช่ใช่เปีย
เฮีย
ฮ่าเปียมาแล้วเปียตัวแรก
เฮ้ย เฮ้ยเพี้ยไว้จริงเว้ย
ใช่เสียนะเสียแท้ด้วยอ่ะ
ไอโฉมอ่ะ โฉมเนี่ย
เสียแท้ด้วย
เปียแท้เออ
เพี้ย
โอ้ยังกับประกัด <laughs> เฮ้ยลุกขึ้นมาช็อตมาได้ด้วย <laughs> โอเคขอบคุณครับ นะโอเค
เสียแท้เลยอ่ะ
<laughs> เฮ้ย สีธงชาติ แล้วก็จิกกันสีสิบกรัมสีธงชาติ เออสวยอะคีบ มารอบแคตเตอร์นะครับฮัมมิงเวย์ สายสไลด์ อินฟินิตี้
เลยอะไรเข้ามั่งเลย
อ้าวที่แรกมันตึงวะ <laughs> แรกเหมือนสู้แรง ชัว มันกระชาก <laughs> ปล่อยสาย
กินตอนปล่อยใช่ไหม
ใช่เก๋าแน่เลย ตื้อมาเลย
เออเก๋าใหญ่ๆก็ยังพอนะชาย
นิ่งเลย
กูเป็นไอ้ทาน
<laughs> น่าใจทาน ขาว เออเก๋าจริงด้วยรังผึ้ง
แก้
โอเค พี่
แก้
เฮ้ย
อารมณ์ดีดีกว่าคนไม่เอาอะไรเลยสักตุ๊กนึงอ่ะ
สักตุกเนี่ย
งานป้อมเนี่ย ไม่เอาอะไรเลยสักตุ๊ก ไม่ไหว ไม่ไหว มึงโดดน้ำอะไรกูถีบไหม
ไอ้จริงโดดน้ำเท่าไหร่หายเลยนะ
เออโดดน้ำหายเลย นั่นมันไปโดดก้อนนั้นเลย มันก็ดีนะกลัวมันหนาวตาย
ติดแน่เลย เอ้าปลา
ติดกัน เออฟ้า
อะไรกอเก็บไปเฉย
เออเพราะว่า
จะกอเก็บ
ไม่มีสาย
<laughs> จะกอเก็บ
มึงรวบพี่หน่องนั่นน่ะ
เริ่มไหม
ไม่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 
ก็เลยจะเก็บเพราะว่าเห็นพี่หน่องโยนมาเนี่ย หากินเฉยไอ้จากวะเนี่ยนั่นไงว่าแล้ว หลุด ขาดไหม
ทุกคน
ขาดไปหนึ่งตัว
ขาด
เบ็ดขาดไปหนึ่งตัว
อ๋อ
ค่าขายเยอะ
โธ่
ตอนนี้เรามาตามล่าหากินครับ มีไหมครับ
สั่นตึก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 สายแดง <laughs> ว้าตัวตัวน่าเหน็บมาก
อืม ทีทีใหญ่
อืมโอ้กัดแรงแท้ กัดแรงแท้ อืมมีไซส์
โก้เขาตกปลากันนะเขาเขาทำอะไร ไอ้โก้
อะไรวะเนี่ยเก๋าเหรอ
นั่งยิ้มไอ้เหี้ยสงสัยเมาเมาเช้าไอ้เหี้ย
<laughs> โหไซส์
เออเขาตกปลากัน
โอ้ว่ะ ไซส์นี่
อ้าวขาดไปแล้วอ๋อนี่ก็ว่าแล้วมันเขาไม่ไป
เออ
สวยอะ แล้วก็เทที่ที่เหลือ
เรียบร้อยเลย
ตะรอเนี่ย <laughs> โอ้โห เก๋าท่าน
โอ้ย
กัดมิส
โก้เคาะดิโก้ โอ้พี่เคาะไม่ไหวแล้วพี่ ดีพี่
เอ้าลงไปถึงกินเลยไป กัดมิด มาลาย ข้างทางกินดีนะ อะไรเนี่ย เหลืองขมิ้น สี่สิบห้ากรัม
โอ้ยใครโดนหรอใครโดนหรอ อะไรวะจอย
ง่ายแล้ว เก๋าแน่เลย โอ้ว้าเอาตุ๊กแกตัวเริ่ม
โอ้ยตุ๊กแกยักษ์
กัดกัสมิดไง นี่กัสมิดสี่สิบห้ากรัมสีมาลาย
พี่
โอ้โหคล้องมานิดหน่อย
ลงได้อยู่ครับลงได้อยู่ ดีเราก็จะอยู่แล้ว
กัดอีกแล้วกัดมิด
จะไปดูเรือเรืออยู่ว่ะ
โอ้เจอแต่เก่าไหม
เฮ้ย
นะสนุกดี
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะนมมันเที่ยวอยู่พอดี ตกน้ำตกท่าไปเหี้ยพอดี
จะได้ฟาง
ฮะ
จะได้ฟาง
ยี่ไปแล้วอ้าวเดี๋ยวบิดให้มันตกเลย
เฮ้ยตาแดงเบิ่มเลย
เหี้ยเลย